ครับผมสนครับสาระสนเทรดอัปเดตคริปโตนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 10 มีนาคมนะครับเดี๋ยวเราไปดูความเคลื่อนไหวของ บิตคอยน์กันวันนี้นะครับเข้าใกล้ 70,000 อีกแล้วเข้าใกล้ all time high อีกแล้วเดี๋ยวต้องบอกว่าวันนี้นะครับราคา BTC เป็นลักษณะของการที่ค่อยๆสวิงขึ้นนะเป็นลักษณะของการที่ราคามีการดันตัวขึ้นนะครับแต่ว่าข้อสังเกตหนึ่งอย่างที่ผมจะให้เพื่อนๆสังเกตนะเป็นการขึ้นที่ไม่มีแรงครับเป็นการขึ้นที่เหมือนกับว่าฝืนๆขึ้นไปนิดหนึ่งนะ time frame สัก4ชั่วโมงเราจะเห็นลักษณะของการที่ราคาเนี้ย ค่อยๆดันตัวขึ้นไปจากประมาณ 69,000 ต้นๆนะ วันนี้ก็มีทิศทางที่มีโอกาสจะไปแตะในระดับเกือบๆ 70,000 แต่ต้องบอกว่า ATR ก็เป็นภาพของการที่ตกลงนะค่อยๆตกลงในภาพใหญ่ตกลงอยู่แล้วในภาพสัก4ชั่วโมงก็ค่อยๆตกลงด้วยนั่นแปลว่าความผันผวนมันน้อยลงนะครับแรงในการที่จะขึ้นเนี่ยเราสังเกตพวกโมเมนตัม RSI MACD เป็นภาพของการที่โมเมนตัมค่อนข้างตกลงเพราะฉะนั้นเป็นการขึ้นที่ต้องบอกว่ายังเหมือนไม่ค่อยมีแรงนะครับถ้าเราย่อลงไปดูสัก1ชั่วโมงเราจะเห็นลักษณะของการที่ ราคาเนี่ย โอ้โหมันมีคลื่นอะไรแปลกๆนะเราจะเห็นลักษณะตรงนี้เนาะสัก1ชั่วโมงจะเห็นเลยว่าการเคลื่อนตัวของราคาเนี่ย MACD จะเห็นได้ชัดว่าเคลื่อนตัวแบบแคบมากนะครับเป็นการเคลื่อนตัวแบบเหมือนยังไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะในการที่จะขึ้นไปนะในลักษณะแบบนี้ดันขึ้นไป ก็ย่อลงมาดันขึ้นไปก็ย่อลงมาต้องบอกว่ามันเป็นลักษณะของการที่คนไม่กล้าที่จะซื้อกล้ากล้ากลัวกลัวแต่เป็นภาพแบบนี้เนาะก็อาจจะต้องสังเกตแรงตรงนี้ต่อไปว่าจะอย่างไร แต่ถ้าลงมาดูสัก1ชั่วโมงจะเห็นว่า ATR ก็มีการย่อลงมาในโซนที่ค่อนข้าง เริ่มนิ่งและเริ่มนิ่งในสัก1ชั่วโมงนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะขยับแรงก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่มันต้องมีแรงเข้ามาพอสมควรนะครับแต่ถ้า 1-2 นี้วันนี้เป็นลักษณะของการขึ้นไปเลยและ ATR ในภาพใหญ่ยังตกอยู่นะ มันจะเป็นลักษณะของการขึ้นในภาพใหญ่อาจจะมีลักษณะของการขึ้นเพื่อจะลงต่อแรงๆก็เป็นไปได้นะอาจจะต้องสังเกตในจุดนั้นนะครับสำหรับ BTC ก็วันนี้ประมาณนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นนะ เอาคอย ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นแดงแต่ว่ามันจะมีบางตัวที่ขยับขึ้นมานะก็คืออย่างกาล่านะครับวันนี้ขึ้นมา 33% เลยนะครับวันนี้เราไปดูกราฟของกาล่ากันนะครับไม่ค่อยได้ดูกราฟกาล่ากันเลยนะไป กาล่าวันนี้ก็ขยับแรงขึ้นมาเลยนะครับหลังจากที่ลงไปอยู่ก้นบ่อซะนานนะครับมาแบบหลายเดือนเลยก็มีแรงค่อยๆขึ้นมานะในภาพใหญ่ต้องบอกว่าแรงขึ้นมาก็ค่อนข้างพอใช้ได้แล้วนะครับก็คือขึ้นจากโซนที่อยู่ด้านล่างนะกรอบเราเห็นเป็นลักษณะของการที่ทำไฮสูงขึ้นเรื่อยๆโลยกขึ้นเรื่อยๆและกำลังจะเบรกกรอบในภาพที่ใหญ่ขึ้นแล้วนะเราสังเกตตรงนี้เนาะ ผมดู time frame ใหญ่นิดนึงโอ้ไม่ได้นะต้องดูลักษณะแบบประมาณนี้สัก time frame day นะแล้วดูไปทางซ้ายเราจะเห็นลักษณะว่า high ที่เขาสร้างไว้เนี่ยอยู่ 0.06 กับตรงโซน 0.07 ตรงโซนตรงนี้นะ ถ้า break ตรง high 0.07 ขึ้นไปได้เนี่ยเฮ้ยเป็นแรงที่น่าสนใจเหมือนกันนะ เพราะว่าจะเป็นลักษณะของการ break กรอบในภาพใหญ่ ๆ เลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ากาล่าเนี่ยลงมาอยู่ในโซนที่ข้างล่างค่อนข้างยาวนานและค่อนข้างลึกเนี่ยจะเป็นภาพของการที่เอ๊ะถ้ามันหลุดหลุมตรงนี้ได้อะเราก็มองว่าเป็นทั้งกรอบเนี่ยทั้งโซนเนี่ยเป็น accumulation phase ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นภาพที่ดี แล้วต้องบอกว่า upside เยอะมากนะสำหรับตัวกาล่าเนี่ยแต่ต้องบอกว่าทิศทางแบบนี้ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะในภาพรวมๆของตัวเอาคอยแต่ว่าถ้าใครอยากจะเสี่ยงก็ต้องหาจุดดีๆในการจะซื้อเหมือนกันนะ เพราะว่า เออรออาจจะรอให้โมเมนตัมมันตกลงมานิดนึงใน time frame อาจจะภาพใหญ่ไม่ได้อาจจะต้องเป็นภาพเล็กๆ และ สัก 4 ชั่วโมงหรืออะไรอย่างเงี้ยสัก 1 ชั่วโมงก็ได้อย่างน้อยให้เป็นลักษณะของการที่โมเมนตัมตกลงมานิดนึงถ้าเป็นลักษณะของนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่ราคามันกำลังถูกไล่ราคาขึ้นมาอยู่เนาะ ก็แล้วแต่นะเป็นแต่ละคนแต่ละเทคนิคไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าทิศทางตอนนี้ก็เป็นทิศทางที่ดีมาจ่อตรงใกล้ๆ high กำลังจะเบรกแล้ว เดี๋ยวเราลองดูกันตรงนี้นะครับว่าเบรกไหมถ้าเบรกเนี่ยดีมากๆนะในภาพใหญ่สำหรับตัวกาล่าครับ